ก็ได้อีกกล่องอันเป็นพอดีพอดี
อะโอเค
นี่วันนี้เราอยู่ที่ร้านพี่ญาคนรุมนะเป็น
เลือกก่อนจ้า
แพนเค้ก
สิบบาทสิบบาทเลยค่ะ
กล่องละสิบบาทนะนี่
ขนมเค้กมาใหม่ๆจ้า
เที่ยวไปห้าเลยไหมพอดีห้าสิบ
เลือกก่อนนะคะ จะได้ไม่ต้องทอน
เนาะหยิบไปเลย ครับ
เลือกก่อนเลยจ้าสิบบาทสิบบาทจ้า
ครับ เป็นขวดหรือเป็นแก้วครับ ขวดละขวดละสามห้าสามขวดร้อยแก้วละยี่สิบ
ขนมเค้กมาใหม่ๆเลยจ้า
ขวดใหญ่แปดสิบ เอาเป็นขวดเนาะกินเลยปะ
ขอบคุณค่ะ
ผมขายเย็นๆให้
สิบบาทสิบบาทจ้า
เฮ้ย
เลิกก่อนจ้า ขนมเค้กมาใหม่ๆเลยค่ะ
ทอดหยิบได้เลยนะ
บาทสิบบาทจ้าเลือกก่อนนะคะ
นะอันนี้ที่ร้านพี่ญาคนรุมนะครับ
สามพันห้าค่ะ
สามพันห้า
หนูห้องนี้ค่ะ
อันนี้ทำวันต่อวันเลยเนาะ
วันต่อวันค่ะ เลิกก่อนจ้าสิบบาทสิบบาทจ้า รู้แล้วรู้แล้วแป๊บนึงนะ
ครึ่งวันเหลือไม่ถึงห้าร้อยแล้วเนี่ย
ขนมของพี่ชื่ออะไรคะ พี่มิว
หืม
แค่ครึ่งวันนะครับ นี่ก็ตั้งแต่แปดโมงอะเหลือแค่นี้แล้ว
เลิกก่อนจ้า
นี่ตอนนี้ยังไม่เที่ยงเลย เที่ยงยัง
ใช่
ยังค่ะ
ยังเลย
ยังเลย
เพิ่งจะสิบโมงครึ่งเองเหลือแค่นี้แล้ว
เหลือแค่นี้
กี่ชั่วโมงเองเนี่ยหมดแล้ว
ใช่สามพันห้าร้อย
ใกล้แล้ว
สามพันห้าร้อย
เลือกก่อนจ้าสิบบาทจ้า
เหลือไม่ถึงห้าร้อยแล้วเนี่ย
เหลือนิดเดียวแล้ว เลือกก่อนนะจ๊ะ
ซื้อไปขายก็ได้นะ
ส่งราคาเท่าไหร่ครับส่ง
ราคาส่งสิบบาทเลยครับ
สิบบาทเลยเนาะอย่างนี้เราไปขายสิบห้าได้เลย
อ่าทักเพจทักเพจ
ไหนไหมค้าฝากเพจ
ค่ะ ชื่อเพจจ่อเบเกอรี่นะคะ เบอร์โทรศูนย์เก้าหกหนึ่งห้าสี่หกสี่ห้าหกค่ะ
ต้องหนุนด้วยต้องหนุนด้วย
ต้องหนุนด้วยใช่ไหมแล้วก็ชื่อเพจจ่อเบเกอรี่นะคะ ที่เป็นลูกลิงอะค่ะ นะคะ เบอร์โทรศูนย์เก้าหกค่ะหนึ่งห้าสี่หกสี่ห้าหกค่ะ อยู่บางแคค่ะ
ส่งทั่วประเทศ
ส่งทั่วประเทศจ้ะ
เอาอะไรดีครับสิบบาทจ้ะพี่
เลือกก่อนเลยจ้าสิบบาทสิบบาทเลยจ้า
นี่รับรองว่าสดใหม่ทุกวันแน่นอน
น้ำส้มยี่สิบจ้า
เลือกก่อนนะคะสิบบาทสิบบาทจ้า ขนมเค้กมาใหม่ๆเลยค่ะ เลือกก่อนจ้าสิบบาทสิบบาทเลยค่ะ เลือกก่อนจ้า ขนมเค้กมาใหม่ๆเลยนะคะพี่จ๋า
อ่ะอ่ะแล้วหมูไม่มาฝั่งนี้เหรอหมูวันเนี้ย
เอาไหม เอาไหม จะซื้อให้
หมูทอดอ่ะ
สองนะ
ไม่มาฝั่งนี้เหรอ ขายตรงนู้นแล้วข้าวหลาม
เลิกก่อนจ้าสิบบาทสิบบาทจ้า
พี่เดี๋ยวฟัง
เติมไหม
ขนมเค้กมาใหม่ๆเลยจ้าเลิกก่อนนะคะสิบบาทสิบบาทจ้าเลือกเลยจ้าขนมเค้กทำเองจ้าเลือกก่อนจ้าอะไรนะบอกไปแล้ว
ข้าวหลามไหมคะ
เอาไปยังเอาไปแล้วเนี่ยของพี่เขามาแล้วเนี่ยลังเดียว
เติมพี่
อุ้ย
เลือกก่อนจ้าสิบบาทสิบบาทเลยค่ะ
ไม่เป็นไรเอาเลยเอาเลย
เลือกก่อนเลยค่ะ
ส้มแก้วละยี่สิบครับ เอาไหมทำเค้กได้เลยนี่ตะกร้าใส่ได้เลยจ้ะ
หกสิบจ้า ใช่ค่ะขอบคุณค่ะเลือกก่อนจ้า
ขายไงเนี่ย
สิบบาทจ้า
สิบบาทจ้าหยิบใส่ตะกร้าได้เลยจ้ะ
เดี๋ยวถ่ายให้หลานดูก่อน
ได้ครับ
ให้หลานสั่งก่อน
เหลือแค่นี้แล้วนะ
ขอบคุณค่ะเหลือไม่เยอะแล้วจ้า
น้าหมดนะจ๊ะ
นะสามพันห้าร้อยกล่องนะครับ
หืม
เลือกก่อนเลยจ้า
วันหนึ่งเอามาสามพันห้าร้อยเหลือแค่นี้แล้ว
ไม่ จะหมดแล้ว
ยังไม่ถึงครึ่งวันเลย
เก้าสิบหกชิ้นท่านที่พี่เขาจะมาอย่างเงี้ยก็จะยกลัง มียกลังนะคะ
อ๋อ มียกลังด้วย
ครับชิ้นละสิบบาท
สิบบาทสิบบาทจ้า เลิกก่อนเลยจ้า
สนใจขนมเค้กไหมคะ กล่องละสิบบาท
สิบบาทสิบบาทจะเลือกก่อนจ้า
เอาอะไร เอาอะไร
คุณพี่ขอบคุณนะคะ
นี่ยกกันเป็นกล่องเลย
ขายไม่ดีอ่ะ
ฮะ
ขายไม่ดี
เลือกก่อนจ้า
ขายไม่ค่อยดีเลย
ขายไม่ค่อยดีเลย จะหมดแล้วเนี่ย
อ้าว ขาย
จะหมดแล้วเนี่ยขายไม่ค่อยดีเลย
ขายไม่ค่อยดีเออขายไม่ค่อยดีเลย
ฮะ ขายไม่ค่อยดีเลยนะ
สองชั่วโมงสามชั่วโมงจะหมดแล้วสามพันห้าร้อย
เล่นยกกันเป็นกล่องเลย
เลือกก่อนจ้าสิบบาทสิบบาท
ไม่ได้คุยนะ
ไม่ได้คุย
อันนี้ไม่ได้โม้นะ
ไม่ได้โม้เอาพูดผิดไม่ได้โม้ไม่ได้โม้นะ
ไม่ได้โม้
อันนี้เก็บได้กี่
เลือก
สามถึง
อายุ
ก่อนจ้า
สามถึงห้าวันครับแช่เย็น
สามถึงห้าวัน
อายุ
ดีกว่า
จ้า
อ่ะน้องน้องน้องโอนลูกยังไม่ได้โอนเหรอ
พี่จ่ายมายังคะ
อ๋อดูว่า
เลือกก่อนจ้า
แก้วละยี่สิบจ้าขวดสามห้าสามขวดร้อยขวดใหญ่แปดสิบ
ได้ขนมแล้วหนีเลย
คนรวยจะเป็น
ขอบคุณค่ะ
คนรวยเป็นอย่างเงี้ยแหละ คนรวยเป็นอย่างเงี้ยแหละ
เลิกก่อนจ้าสิบบาทสิบบาทใส่ถุงเบ้า
แล้วจะงงตะลึง ตะลึง ตะลึงตะลึงตะลึง
เลิกก่อนเลยจ้า
ลูกหลานเยอะ เป็นคนเนี่ยพ่อ
อะไรคนละเจ้าค่ะ
กินมาเห็นแปลกเนี้ยแหละ
ดูน้ำส้มก่อน ค่ะ
น้ำส้มแก้วละยี่สิบครับเป็นขวดขวดละแปดสิบสามห้าสามขวดร้อยส้มแท้นะร้อยเปอร์เซ็นต์
เจ็ด
อันนี้แปดสิบขวดใหญ่คุ้ม
สิบบาทสิบบาทเลยจ้าเลือกก่อนจ้า
อันเล็กเนาะที่ขวดจ้ะ
เก้า
ขนมเค้กมาใหม่ๆจ้ะ
ครับ อยู่ได้เป็นอาทิตย์ครับแช่ตู้เย็นนะ
บาทสิบบาทจ้า
ครับ
โฟมอันเนี้ยถ้ามันจะมีเซตแบบ
เค้กมาใหม่ๆเลยจ้า
มันอยู่ที่เราเอาเท่าไหร่มันก็มียี่สิบยี่ห้า
สิบบาทเลยค่ะ เลือกก่อนนะคะ
พี่เอาไปขายใช่ไหม
ทำเองจ้า
ปกติขายกันเท่าไหร่สิบสองบาทเหรอ
แช่ลังน้ำแข็งแช่แช่ตู้เย็นอย่างเงี้ย
สิบห้าจ้า
อยู่ได้เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ก็อยู่ได้
ห้าเจ็ดชิ้นร้อย
แต่ต้องแช่น้ำแข็งให้แช่ฟรีซก็ได้
เจ็ดชิ้นร้อย
แช่ฟรีซเราออกมา
แล้วถ้ารับเยอะๆแล้วแถมไหม
ปาดร้อนปะพันชิ้นเก้าบาทจ้า
พันชิ้นก็อ๋อถ้าพันชิ้น
ตกชิ้นละเก้าบาท
ใช่ถ้าพันชิ้น
อ่าเข้าใจพันชิ้นเก้าบาทก็ชิ้นละบาทแต่ว่าต้องพันชิ้นเลยเหรอ
ก็ได้ลดไปพันบาทแล้ว ก็ได้ลดไปพันบาทแล้ว
ไม่ได้นะคะ
เดี๋ยวพอมันเดี๋ยวพอวันไม่ทันเนี่ยมันจะเสียไง
อ่า
ออมทยอยมา
นะ
นั่นแหละ
รับได้นะคะ
อ่าแล้วเราจะกดมันแต่ละวันเธอบอกวันนี้เอาห้าร้อยพรุ่งนี้ห้าร้อยลดได้เห
ส่งส่งให้ฟรีนะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
รอพันหนึ่ง
ถ้าเป็นห้าร้อยห้าร้อยแบบ
ใช่ไหม
อ๋อครับ
นี้ใช่ค่ะ ลูกค้าไม่ค่ะ คือตอนนี้หนูกำลังเปิด dealer อยู่ค่ะจังหวัดละหนึ่งคนค่ะคือเป็นรายใหญ่เลย
ก็ถ้าลูกค้าไม่สะดวกมานี่ก็ ทักมาแล้วเดี๋ยวผมก็ส่งให้ผมก็จะส่งเป็นลังโฟมแบบเนี้ยเออลังเล็กลังใหญ่ก็แล้วแต่
แต่ว่าคนที่จะเป็น dealer ค่ะ จะต้องเปิดบิลกับเราเนี่ยคือหนึ่งพันชิ้น
เอาไปเท่าไหร่
ในราคาเก้าพันบาท แต่ว่าเวลารับของอะค่ะ
อ่ะ
ก็คือสามารถทยอยรับได้ ไม่ต้องรับทีเดียวหนึ่งพันค่ะ
อ๋อ
เอามาตัดยอดเอา
เอาเอาเอาที่เอานำบัตรมาที่เบอร์มาเผื่อสนใจ
ได้ค่ะ พี่ถ่ายรูปไปได้ไหม
อือหือ
ถ่ายรูปไปได้ไหมเผื่อสนใจใช่ค่ะ dealer หนึ่งจังหวัดหนึ่งคนค่ะ
อ๋อแล้วแล้วนี่มีจังหวัดแล้วนี่เราเลยไปจังหวัดนี้ก็ไปอยู่บำรุงเหมือนกัน จังหวัดละหนึ่งคนเองเหรอ
กรุงเทพก็ได้หลายที่อยู่ครับ
กรุงเทพกรุงเทพได้เยอะค่ะ
จังหวัดได้หนึ่งคนเลยเหรอ
กรุงเทพมัน กรุงเทพต้องเขตละหนึ่ง
เขตละหนึ่งใช่ค่ะ
เขตละหนึ่ง
เลือกก่อนนะจ๊ะสิบบาทสิบบาทเลยค่ะ
อ๋อถ้าทยอยรับได้
ค่ะ
คนขายไม่อยากขายหมดเยอะๆอย่างนั้นแหละ
ขนมเค้กมาใหม่ๆจ้า
อย่างนี้ถ้าสั่งต้องมาที่นี่ใช่ไหม
หนูอยู่บางแคจ้ะ
โอ้โหมันไกล
ถ่ายเบอร์ส่งส่งเบอร์บางถ่ายแล้วก็ส่งได้
อ๋อแล้วก็
แล้วก็หนูว่าส่งรถเย็น
บริการส่งได้
ส่งฟรี
ก็ได้ค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ อยู่ที่ว่าคุณพี่อยู่ตรงไหน
ก็พอดีไอ้เก้าบาทก็หายพอดีแล้ว
ก็ประมาณสิบ
บาท
แต่มันก็ลดไปบาทหนึ่งไง
บาทแหละครับ ใช่
อืม อ
เลือกก่อนืจ้า
ม
สิบบาทสิบบาทเลยค่ะ เลือกก่อนนะคะ ขนมเค้กมาใหม่ๆจ้าเลือกก่อนจ้าเบนเบนเลือกก่อนเลยจ้า
ร้านนี้ก็เป็นแพนเค้กพี่ญาคนรุมเหมือนกันนะครับ นะ บอกให้เลยร้านที่
ลุมคนลุม
ร้านที่มาขายที่นี่นะ ถ้าไม่อร่อยพี่ยาไม่ปล่อยผ่านนะ บอกก่อนเลย ต้องอร่อย
เลือกก่อนนะคะสิบบาทจ้า
มีคุณภาพราคาถูกนะครับ
ใส่ตะกร้าเลยครับ
ขนมเค้กมาใหม่ๆจ้า ได้ค่ะชื่อพี่เลยคะพี่เลือกก่อนจ้าสิบบาทสิบบาทจ้า ขนมเค้กมาใหม่ๆเลยค่ะ เลือกก่อนนะจ้าสิบบาทสิบบาทจ้า
ห้าเลยไหมครับห้าสิบหรือมีสี่สิบ
มีกองเชียร์
ช่วยเชียร์
ช่วยเชียร์ช่วยเชียร์เลือกก่อนจ้าสิบบาทเลยค่ะ
เราต้องขายเย็นต้องบ่าย
อ่ะโอเคนะครับ เป็นบรรยากาศร้านพี่ญาคนรุมนะครับนะ นี่
เลือกก่อนนะจ๊ะสิบบาท
เป็นร้านนี้ก็หยิบกันไม่หยุดเลย
ค่ะ
นะเดี๋ยววันนี้ก็ลาไปก่อนขอบคุณครับ
ขนมเค้กมาใหม่ๆจ้า